หนังสือเล่มนี้เปรียบเทียบเหมือนกับคู่มือที่ช่วยให้ชีวิตของผู้อ่านนั้นดีขึ้น หรือประสบความสำเร็จได้เลย ดังนั้นจะสามารถสังเกตได้จากชื่อของหนังสือโดยเนื้อหาประกอบด้วยกันทั้งหมด เจ็ด บทความยาวไม่เกิน สองร้อย หน้าถ้าท่านผู้ฟังได้แวะเข้าไปดูในร้านหนังสือ และเปิดหนังสือเล่มนี้จะเห็นเป็นสารบัญที่ถูกเรียบเรียงเอาไว้ได้อย่างดีทีเดียว เพราะหนังสือ How to ประเภทแบบนี้ส่วนตัวผมจะแนะนำให้อ่านตั้งแต่บทที่หนึ่งลงมาจนจบครบเล่มแล้ว หากไม่เข้าใจเราค่อยอ่านเจาะลึก เฉพาะบทที่น่าใจได้ภายหลังครับ ผมจะเป็นการรีวิวแล้วก็สรุปตามความเข้าใจของผม ซึ่งเป็นเกร็ดความรู้ที่ดีต่อชีวิต เรามาเล่าสู่กันฟังครับในบทที่หนึ่งเนี่ยต้องเรียกได้ว่าเขาใช้คำว่าชีวิตคำว่าชีวิตนำทางเป็นจุดเริ่มต้นไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่แรกก่อเกิดวัยเด็กวัยรุ่นวัยทำงานวัยสาวในสูงสุยหรือว่าวัยชราโดยตัวผู้เขียนเขาบอกว่าเขาตัวเขาเองเนี่ยใกล้ถึงฝั่งฝันและใกล้ถึงจุดสิ้นสุดของชีวิตและเลยอยากจะเอาหลักเกณฑ์และหลักการดีที่เขาได้ประสบพบเจอมาเล่าให้กับทุกคนฟังผ่านหนังสือเล่มนี้โดยสิ่งที่น่าสนใจคือบุคคลที่ประสบความสำเร็จทุกคนล้วนมีหลักการขิงตนเองดัง นั้นแล้วถ้าคุณยังไม่มีหลักการในการใช้ชีวิตไม่มีหลักเกณฑ์ในการใช้ชีวิตหนังสือเล่มนี้จะทำให้คุณมีมุมมองว่านั้นมากขึ้นโดยข้อคิดหลักแรกคือผมเชื่อว่าจะต้องรู้จักตัวเองก่อนไม่มากก็น้อยนะรู้ว่าชอบอะไรรักอะไรทำเก่งทำอะไรไม่เก่งเบื่อง่ายเบื่ออยากจากสิ่งสิ่งใดเพราะว่าเขาเน้นหลักคือคิดแล้วต้องทำถ้าหากว่าไม่อยากให้ใครมาคิดให้และถูกสั่งให้โดยเราจะต้องคิดเองแล้วก็ทำเองและอีกส่วนที่สำคัญคือการรับฟังผู้อื่นและอีกส่วนคือมันจะมีความเป็นจริงโดยความเป็นจริงผมจะตีความว่ามันจะต้องเป็นปัจจุบันคือตอนนอเดี๋ยวนี้ของเหตุการณ์ ใดๆก็ตามมันจะมีการตัดสินใจรวมอยู่ด้วยคือไม่ซ้ายขวาไม่ก็หน้าหลังมันจะทำให้ชีวิตคุณเนี่ยหันเหเดินไปในทิศทางที่คุณต้องการหรือไม่ต้องการก็ขึ้นอยู่กับความเป็นจริงของการตัดสินใจเพราะคุณเองอย่าลืมกฎข้อแรกคิดแล้วต้องทำถ้าคุณไม่คิดเราทำคนอื่นก็จะคิดให้แล้วก็สั่งให้คุณทำกล่าวโดยสรุปในเบื้องต้นก่อน การที่เรารู้จักตัวเองได้ดีมันจะทำให้เราคิดและทำได้ดีและพอเจอกับสถานการณ์หรือเหตุการณ์ความเป็นจริงที่ต้องตัดสินใจมันจะมีโอกาสที่คุณจะตัดสินใจได้อย่างถูกต้องเหมาะสม และแม้ว่าถ้าเราตัดสินใจผิดละอันนั้นและมันจะกลับมาเป็นบทเรียนของเราได้เรียนรู้และเพิ่มหลักการของตัวเองมันก็จะทำให้ชีวิตของคุณเนี่ยแย่ลงแป๊บเดียวแต่มันก็จะดีขึ้นในเหตุการณ์ความเป็นจริงข้างหน้าที่เราว่าไม่รู้ก็จะเจออะไรอีกมันจะเกิดความสนุกความท้าทาย ในชีวิตจะมองอนาคตเป็นสิ่งที่อาจจะต้องฟันฝ่าเจอปัญหาก็ต้องแก้และผ่านไปให้ได้และที่สำคัญคือ บนโลกใบนี้มันไม่ได้มีกฎอะไรตายตัวที่เป็นธรรมชาติที่ทำให้ทุกคนรู้และเข้าใจแล้วทำแล้วประสบความสำเร็จ ทบทวนการรู้จักตัวเองก่อนแล้วก็คิดแล้วทำเพราะถ้าเราไม่คิดเราไม่ทำมันจะคนอื่น ที่จะคิดให้และสั่งให้ทำและรับฟังเสียงของคนอื่นมาประยุกต์ใช้ได้เพราะว่าในเหตุการณ์ความเป็นจริงต่างๆมันจะมีเรื่องของการตัดสินใจมาเกี่ยวข้องซึ่งเราไม่ได้เก่งทุกเรื่องคนเดียวสุดคือความฝันบวกความเป็นจริงบวกความมุ่งมั่นเท่ากับชีวิตที่ประสบความสำเร็จต่อไปคือคำถามที่ว่าความสำเร็จคืออะไรและชีวิตที่ประสบความสำเร็จคืออะไรไปต่อทีและข้อสำหรับเรื่องความสำเร็จทุกคนคงมุ่งหวังและก็คาดหวังและตั้งเป้าหมายแตกต่างกัน ถ้ายกตัวอย่างแบบง่ายคือความร่ำรวย และรวยแค่ไหนรวยเท่าเรารวยกี่บาท เป็นต้น หรือมีสุขภาพดีตลอดชีวิตสบายดีตลอดนั่นและคือความสำเร็จของแต่ละคนไม่เหมือนกันและมีเป้าหมายกี่อันก็ได้นะ โดยต่อไปเขาก็บอกว่ามันก็จะมีอุปสรรคที่ผ่านเข้ามาในชีวิตไม่ว่าจะเป็นข้อด้อยของเราที่เราไม่ถนัดแล้วก็มาพบกับปัญหาที่ยากแก้ไม่ได้เลยเงี้ยเออแต่เขาก็จะเล่าให้ฟังแล้วมันก็จะเป็นอีกสมการหนึ่งที่เขาได้คิดไว้คือความเจ็บปวดบวกคิดทบทวนคือการพัฒนามันคือแนวทางการต่อสู้และลำดับถัดมาก็เป็นเรื่องของการไล่ล่าเป้าหมายหาความสำเร็จโดยมันก็จะมีอยู่หลายแนวทางหลายเส้นทางหรือวิธีที่จะทำให้เราสำเร็จโดยหนังสือเสนอแนวทางห้าขั้นตอนที่เขาเล่าให้ฟังอผมสรุปใจความได้ว่าตัวแรกเป้าหมายยังไงก็ต้องมีก่อนเป็นอย่างแรกอาจจะ พระทำเป็นรายการไว้เลยและเราต้องเรียงลำดับเป้าหมายก่อนว่าอะไรที่เราอยากได้จริงๆให้ชีวิต โดยเริ่มต้นจากเป้าหมายที่มาจากความสามารถของเราหรือความถนัดของเราเพราะมันจะเพิ่มโอกาสสำเร็จได้ง่ายและไวมากกว่า และขั้นตอนส่วนที่เหลือมันคือแนวทางในการที่จะกล้าเจอปัญหาต่างๆระหว่างที่เรากำลังเดินไปหาความสำเร็จซึ่งงอมันเป็นเรื่องปกติมากๆซึ่งขั้นตอนสี่อันที่เหลือแนวทางที่จะทำให้กล้าเจอปัญหาหนังสือไม่ได้ยกตัวอย่างแต่ว่า ทำตามขั้นตอนตามลำดับจะทำให้เราดีขึ้นเก่งขึ้นเพราะสาเหตุที่ต้องทำต่อไปเพราะว่าคอนอเราอมันไม่ได้มีเป้าหมายเพียงอย่างเดียวมันไม่ได้จะอายากสำเร็จเพียงแค่อย่างเดียวด้านเดียวนะมันใช้ได้กับทุกเป้าหมายทุกความสำเร็จที่คนเราต้องการนะสุดท้ายสิ่งที่อายากเตือนทุกๆคนท่านผู้ฟังทั้งหลายคือความผิดพลาด หรือการเจ็บปวดอย่างแสนสาหัสมักทำให้เรื่องดีที่เคยผ่านมาไม่ว่าจะเป็นความภูมิใจสุขใจเรื่องดีๆต่างๆที่เกิดขึ้นอย่าทำให้มันหายไปเพ ราะความเจ็บปวดแสนสาหัสเพียงแค่ครั้งเดียวต่อมาคือวันหนึ่งวันมี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทุกอย่างมีวงครจรมีวัฏจักรเช่นเหตุการณ์ธรรมชาติภัยพิบัติจะเกิดขึ้นแบบทุกกอแบบนานๆทีหนึ่งร้อยปีหนอะไรงี้เป็นต้นซึ่งเขาก็จะบอกว่าแล้วมันก็จะเกิดขึ้นนอนอีกแต่อันนี้เขาจะบอกว่าอะไรซึ่งอะไรที่เป็นวัฏจักรอะมันจะเป็นเรื่องของมนุษย์นะมันก็จะจะมีเรื่องของความเสี่ยงแล้วก็เรื่องของผลตอบแทนนะแต่ที่เป็นของคู่กันยิ่งเสี่ยงมากผลตอบแทนก็ยิ่งมากนะซึ่งอันนี้เขาเอาแนวคิดหลักเกณฑ์การทำงานของเขาเอามาเล่าให้ฟังในหนังสือในเรื่องของความเอ เสี่ยงจากการลงทุนเสี่ยงมากก็ได้มากนะอันนี้อันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดี